ก็จะเป็นรูปแบบ4ประตูได้ความกว้างขวางฝากระโปรงเดิมๆค่ะ ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับค่ะเข้าสู่การรีวิวรถนะคะจากทางศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้ค่ะ วันนี้เกดจะพาทุกคนมาชมกับรถกระบะค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ฝากกับเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์แล้วก็ YouTube ของเราโตออโต้คาร์ Channel ค่ะ สามารถเข้าไปกดถูกใจกดติดตามกันได้เลยนะคะ จะมีการอัปเดตข่าวสารแล้วก็จะมีคลิปรีวิวรถรุ่นต่างๆด้วยนะคะ วันนี้ค่ะเราก็อยู่กับตัวนี้เลยนะคะ กับตัว Hilux Revo 2.8G Double Cab นะคะ รถปี 2019 เป็นตัวขับ 4 หรือว่า 4 Wheel นั่นเอง แล้วก็เป็นรุ่นที่มีการปรับโฉมด้านหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ มาพร้อมกับสีขาวแบบนี้บอกเลยว่าสีนี้ขายดีมากๆ ตัวกระจังด้านหน้าจะเป็นกรอบโครเมียมค่ะตัดกับสีดำเมทัลลิกนะคะ มาพร้อมกับช่องลมด้านล่างสีดำไฟหน้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์ค่ะ ไฟ Daylight LED แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ มาดูกับตัวล้อนะคะ ล้อที่ได้เนี่ยเป็นล้อแม็กจากทางโตโยต้าขนาด 17 นิ้วนะคะ แล้วก็ยางสภาพยังดูใหม่นะ ขับขี่ได้แบบสบายๆเลยค่ะ กระจกมองข้างจะเป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ที่จับประตูก็จะเป็นตัวโครเมียมเช่นเดียวกัน และเป็นตัว Smart Keyless ค่ะ สามารถที่จะล็อกปลดล็อกตรงที่จับประตูได้เลย Double Cab ก็จะเป็นรูปแบบ4ประตูได้ความกว้างขวางภายในตัวรถนะคะ แล้วก็ที่สำคัญยังขึ้นลงสะดวกสบายมาพร้อมกับบันไดด้านข้างสีดำค่ะ สำหรับด้านท้ายค่ะ ตัวกระจกนะคะ ก็จะเป็นระบบไล่ฝ้า ด้านหลังก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็กันชนหลังนะ มาดูกับหน้าแม็กไลเนอร์กันค่ะทุกคนคะแม็กไลเนอร์สภาพสมบูรณ์ดูใหม่หน้าแม็กยังเต็มๆนะคะนำไปใช้งานได้แบบยาวๆเลยค่ะ และเนี่ยคือรอบๆตัวรถ เดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ มาดูด้านในตัวรถกันบ้างนะคะ ทุกคนค่ะด้านในสภาพสวยดูใหม่มากทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลด้านหน้าประตูด้านข้างหรือแม้กระทั่งเพดานนะคะ ก็ดูใหม่อยู่เลยค่ะเบาะที่ได้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพสมบูรณ์ค่ะ ฝั่งทางด้านคนขับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะ และตัวนี้จะเป็นตัว Push Start นะคะสามารถเหยียบเบรกกด Start ได้เลยพวงมาลัยเป็นตัว Multifunction เพิ่มเติมในส่วนของตัว Cruise Control เข้ามา ซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียนะคะ แล้วก็มีแผนที่ด้วยไปที่ไหนนี่มีเครื่องนำทางให้นะคะ มีช่องเสียบ USB แล้วก็ HDMI ได้ด้วยนะคะ แอร์เป็นระบบดิจิตอลค่ะ และตัวนี้เป็นตัวขับสี่ก็เลือกปรับโหมดการขับขี่ได้ตามพื้นที่การเดินทางของคุณนะคะ ด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของตัวขับสี่เนาะก็จะมีตัดการทำงาน2ล้อหลัง มีควบคุมความเร็ว ลงทางลาดชัน มีในเรื่องของการ ทรงตัวแล้วก็มี Start Stop Auto ด้วยนะคะ มีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ค่ะ เกียร์ออโต้แน่นอนขับขี่สะดวกสบายนะคะ ตรงกลางนะคะเขาก็จะเพิ่มตัวเสียบไฟ 100 วัตต์เข้ามานะคะ ตัวนี้ได้แอร์แบ็กรอบคันค่ะ นี่คือโซนด้านหน้า เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และนี่คือโซนด้านหลังค่ะทุกคนค่ะพื้นที่กว้างนะนั่งสบายในระดับหนึ่งเลย ด้านหลังเบาะคุณหน้ามีที่แขวนของนะคะรับน้ำหนักได้ 4 กิโลกรัมแล้วก็มีแอร์โซนด้านหลังได้ความเย็นทั่วถึงแน่นอนค่ะเบาะสวยงามนะคะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดมีตัวยึดเบาะเด็กหรือว่าคาร์ซีทได้ ตรงกลางก็นี่เลยอย่างที่เห็นนะคะดึงออกมาเป็นที่วางแขนอันใหญ่นะวางได้ทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยแล้วก็เป็นที่วางแก้วได้ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังจะมีลำโพงให้ด้วยนะคะทั้งหมด 6 ตำแหน่งด้วยกันค่ะนี่คือสภาพภายในตัวรถนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมเครื่องยนต์กันต่อไปค่ะ และนี่คือเครื่องยนต์แล้วก็บอดี้ด้านหน้านะคะฝากระโปรงเดิมๆค่ะแล้วก็แผ่นซับความร้อนสภาพยังสมบูรณ์นะคะเรามาดูบอดี้หลักกันบ้างไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อซ้ายขวาควงแขนนะคะหรือว่าจะเป็นคันด้านหน้าซ้ายขวากลางยังคงสภาพเดิมนะคะน็อตต้องเป็นสีดำแบบนี้เลยแผ่นเพจจากโรงงานแล้วก็สติกเกอร์มก.ยังคงอยู่ครบถ้วนค่ะเครื่องยนต์กันบ้างนะคะเครื่องยนต์นะน็อตไม่ขยับนะคะเดิมๆนะไม่เคยโดนเปลี่ยนนะคะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,800 ซีซีให้กำลัง 177 แรงม้าแล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรด้วยกันค่ะ และสำหรับท่านที่สนใจคันนี้ค่ะที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 150,000 บาทค่ะถ้าคุณลูกค้าเครดิตดีนะคะฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0% ค่ะเลือกการผ่อนได้ยาวนานถึง 84 เดือนและใครกังวลในเรื่องของการซื้อรถมือสองบอกเลยว่าถ้าคุณมาที่โตโต้คาร์หมดกังวลแน่นอนค่ะเพราะว่าเรามีการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะจากทางโตโต้คาร์ของเรายาวนานถึง 4 ปีค่ะนอกจากนี้มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศใครสนใจติดต่อมาได้เลยค่ะตามช่องทางต่างๆของเราไม่ว่าจะเป็น Facebook Line TikTok Instagram เว็บไซต์ YouTube หรือใครใจร้อนโทรมาได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ 083-777-7747 และ 083-777-7757 ค่ะบอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดนะคะใครที่เป็นสายลุยค่ะเดินทางบ่อยๆขึ้นเหนือล่องใต้โอ้โหตัวขับสี่นี่ไปกับคุณได้แบบสบายๆหรือใครนำไปใช้ในเรื่องของการขนของประกอบอาชีพนะคะคันนี้ก็ตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยค่ะกับตัว Hilux Revo นะคะ 2.8G Double Cab 4 Wheel Drive รถปี 2019 ค่ะเอาล่ะวันนี้หมดหน้าที่แล้วไว้พบกันได้ใหม่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ